แอลกอฮอล์ที่เราใช้ในการทำแอลกอฮอล์เจลเนี่ยนะคะไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่เป็นขวดน้ำๆแล้วเราเอามาผสมในเจลอันนั้นไม่ใช่นะคะทุกคนนะมันจะเป็นสารตัวหนึ่งซึ่งมีชื่อทางเคมีฟังดูแล้วก็เหมือนยากสับสนแต่เอาเป็นว่ามันเป็นสารทางเคมีแล้วกันนะคะชื่อมันจะมีพวกเอทิลกับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะคะแต่ทุกคนจำชื่อไม่ได้ก็ช่างมันเถอะค่ะแต่เอาเป็นว่ามันไม่ใช่แอลกอฮอล์มาผสมแล้วกันเพราะตอนนี้ครูองุ่นเห็นว่าบางทีมีคลิปออกมาแล้วเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนการทำแอลกอฮอล์เจลแต่เป็นดูสูตรแล้วดูวิธีทำแล้วคือมันไม่ใช่อะค่ะมันไม่ถูกต้องพอทำออกมาแล้วสุดท้ายเราก็อาจจะได้แอลกอฮอล์เจลที่มันมีคุณสมบัติไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะมีความรู้ในเรื่องนี้ไว้บ้างประเด็นแรกที่ครูองุ่นอยากจะเสนอทุกคนเลยนะคะก็คือทุกคนจะต้องมีความรู้ว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ผสมในแอลกอฮอล์เจลนะคะเราจะต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่มีระดับความเข้มข้นคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แบบคือมันจะเป็นสูตรเฉพาะนะคะไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจทั่วไปนะคะไม่ใช่แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้าโอเคไหมคะนะคะเอาเป็นว่าแบบนี้นะทีนี้นะคะแอลกอฮอล์ทำไมถึงจะต้องเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คะครูองุ่นนะคะต่ำกว่านั้นได้ไหมนะคะหรือสูงกว่าได้ไหมสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพราะว่าครูองุ่นบอกว่าแอลกอฮอล์ที่ใช้ได้มีคุณสมบัติได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ครูองุ่นบอกไว้นิดนึงนะคะว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครูองุ่นอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะสมมุติถ้าครูองุ่นกดแอลกอฮอล์นะคะเราควรจะกดแอลกอฮอล์ให้แบบว่าพอสมควรนะคะถ้ากดนิดเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะไม่พอต่อมือเราหรือเปล่าไอ้ส่วนหนึ่งอันนั้นก็ใช่นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องการน้ำนะคะน้ำในในแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะในแอลกอฮอล์เจลของเราเนี่ยเพราะว่าอย่างเวลาเราลูบมือนะคะเราอยากให้แอลกอฮอล์เจลนี่คือทำงานแบ่งแบบฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อไวรัสได้ใช่ไหมคะเราจะต้อง กดแล้วก็ถูมือลูบๆแบบนี้นะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีซึ่งพอเราลูบๆไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมือเราจะเปียกการเปียกแบบนี้แหละค่ะมันดี เพราะว่าเจ้าเชื้อสมมุติว่ามีเชื้อไวรัสนะคะมาเกาะอยู่ที่มือครูองุ่นแล้วทีนี้ครูองุ่นล้างด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะเจ้าเชื้อแบคทีเรียที่เกาะอยู่ที่ครูองุ่นเนี่ยพอเขาได้เขาสัมผัสกับ แอลกอฮอล์เจลแล้วเขาจะคือเขาเขาจะแบบผิวหนังของเขาอะค่ะจะคายน้ำออกมาแล้วคายน้ำออกมาแล้วเขาก็จะดูดเอาน้ำน้ำแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะเข้าไปในเซลล์ของเขาแทนซึ่งการที่เขาดูดน้ำเข้าไปในเซลล์เซลล์ของเขาเนี่ยค่ะมันคือผลดีเพราะว่าเขา เจ้าแอลกอฮอล์ที่ดูดซึมเข้าไปในเซลล์ของเขาเนี่ยจะไปทำลายผนังผนังที่หุ้มเซลล์ของเขานะคะแล้วพอทำลายผนังหุ้มเซลล์ของเขา มันก็ลามไปทำลายโปรตีนในเซลล์ของเขาด้วยแล้วหลังจากนั้นมันก็ลามเข้าไปก็คือไปทำลายเมตาบอลิซึมของเซลล์ไวรัสนั้นๆได้ด้วย แล้วการที่มันเข้าไปทำลายแบบนี้มันก็เลยเกิดทำให้เซลล์นี้เกิดการแตกสลายเซลล์นี้ตายพูดง่ายๆคือเซลล์ตายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพอเราถ้าเราลูบมือแบบเมื่อสักครู่นะคะที่ครูองุ่นลูบรูปเนี้ยถ้าเราลูบมือไม่นานพอไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สาม ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนี้นะคะมันจะทำให้พูดง่ายๆคือน้ำเนี่ยยังไม่ได้ซึมเข้าไปในผนังของเจ้าเชื้อเชื้อโรคเลยแล้วมันก็ยังไม่น้ำเนี่ยมันยังไม่ได้ซึมเพียงพอไปทำลายโปรตีนเข้าไปทำลายเมตาบอลิซึมเลยแต่มันระเหยไปหมดแล้วอะค่ะคือเคยเจอไหมคะทุกคนที่แบบกดแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะกดปุ๊บนิดเดียวแล้วทีนี้คือแล้วก็ลูบๆยังไม่ถึงไหนไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็แห้งแล้วแป๊บเดียวมันแห้งเลยอะไรแบบเนี้ยแบบนั้นน่ะเราอาจจะคิดว่าโหดีจังเลยนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เอ่อไม่เปียกชุ่มติดมือโน่นนี่นั่นแป๊บเดียวแห้งไวอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะทุกคนทุกคนฟังคลิปนี้ครูองุ่นแล้วอย่าลืมนะคะแห้งเร็วอ่ะอาจจะไม่ดีนะเพราะว่าอย่างที่ครูองุ่นบอกเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะมันยังไม่ซึมซับไปทำลายเซลล์เลยเซลล์แบคทีเรียไวรัสอะไรต่างๆคือมันยังไม่ตายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยแล้วก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ที่ถูกแบบด้วยอันนี้คือคุณสมบัติที่ครูองุ่นเล่ามาทั้งหมดนี้คือเป็นคุณสมบัติของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าแอลกอฮอล์ที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะมีบางคนโฆษณา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามแบบนั้นน่ะยิ่งคุณสมบัติคือยิ่งยิ่งอ่าอ่าระดับของแอลกอฮอล์เนี่ยยิ่งต่ำเท่าไหร่ระดับคุณภาพของเขาจะยิ่งต่ำตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้แอลกอฮอล์มีคุณสมบัติดีทุกคนอาจจะคิดว่าถ้างั้นใช้แบบว่าเก้าสิบร้อยเลยดีไหมครูองุ่นมันจะได้ช่วยป้องกันเพราะฉะนั้นคือถ้าใช้น้อยคุณภาพน้อยใช่ไหมครูองุ่นใช้มากๆเลยได้ไหมมันก็เกิดแบบนี้ค่ะคือถ้าแอลกอฮอล์นะคะมีความเข้มข้นสูงแบบว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเช่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามแบบเนี้ยคุณสมบัติของเขาคือมันจะระเหยไวมากนะคะมันจะระเหยไวแล้วการที่ระเหยไวทุกคนให้คิดถึงเมื่อสักครู่ที่ครูองุ่นบอกว่าน้ำใช่ไหมคะในแอลกอฮอล์มันจะต้องซึมเข้าผนังเซลล์แล้วไปทำลายโปรตีนแล้วก็ไปทำลายเมตาบอลิซึมในเซลล์เชื้อโรคแล้วก็จะทำให้เกิดเซลล์แตกใช่ไหมคะแล้วถ้ามันระเหยเร็วเกินไปนะคะน้ำยังไม่ได้เข้าไปในไหนเลยนะคะเขาจะไปทำให้แค่แบบว่าเซลล์น่ะเกิดการหยุดชะงักไปชั่วครู่นะคะเกิดการหยุดชะงักไปชั่วครู่แล้วเมื่อ เจ้าเชื้อโรคเนี่ยเผอิญไปเจอแหล่งอะไรก็ตามที่ให้ความชุ่มชื้นเพียงพอ เขาก็จะเกิดกลายเป็นแบบว่าฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่พูดง่ายๆคือเซลล์ไม่อ่าคือเชื้อโรคไม่ตายว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เยอะเชื้อโรคไม่ตายนะคะ มันจะแค่เหี่ยวไปนิดนึงแล้วพอมันเจอน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าแอลกอฮอล์เจลที่เราใช้นะ จะต้องดูให้ดีๆ ควรมีคุณสมบัติของแอลกอฮอล์อยู่นะคะ ประมาณนะคะ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยโอเคดีที่สุด แต่ถ้าจะให้ดีก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนฟังคลิปนี้ของครูองุ่นแล้วนะคะ เข้าใจแล้วนะว่าก่อนจะเลือกซื้อแอลกอฮอล์เจลหรืออะไรก็ตามนะคะ ถามคนขายนิดนึงว่าส่วนผสมของแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์หรอนะคะ ใช้แอลกอฮอล์ว่าไม่ใช่ส่วนผสมอ่านบอกว่าใช้แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ดีกว่า ใช้แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาบอกว่าอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนั้นเราบอกเลยอย่าบอกว่าอย่าซื้อนะคะ อย่าซื้ออันนั้นไม่ใช่ฆ่าเชื้อไม่ได้เลยนะคะ นั้นถ้าเขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยโอเค เราค่อยว่ากันดีหน่อย โอเค แบบนี้ถึงพอจะซื้อได้ โอเคไหมคะ แล้วนี้ที่โรงพยาบาลที่ครูหวนทำงานนะคะ เราถึงด้วยเหตุนี้เองนะคะ โรงพยาบาลถึงใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดเวลาก่อนที่จะทำแผลโน่นนี่นั่น หรือทำความสะอาดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อฆ่าเชื้อโรคเราถึงใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าลืมนะคะ ครูหวนสรุปนะ เราต้องกดแอลกอฮอล์ให้พอประมาณ แล้วก็ลูบๆนะคะ ให้ทั่วนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพราะการที่เราลูบๆ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ทีเนี่ยจะทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยตายได้หรือแตกสลายได้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ครูองุ่นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยทำให้ทุกคนสามารถที่จะเลือกซื้อแอลกอฮอล์เจลหรือมีความฉลาดในการเลือกซื้อเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วเจอสาระดีๆ คลิปดีๆ แบบนี้จากครูองุ่นนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.